โอ้ ดังไฟเร็วแท้นี่ ฮะ โอ้ เอา ยังไม่ได้บอกกล่าวเลยได้นี่ เอาบอกก่อนนี่
วันนี้ให้ตาบอกว่า
เอานี่
ไม่เป็นนี่
วันนี้มา
อาทิตย์หน้าจบ
ล้อมต้นเคนาครับ ต้นเคนานี่เขาเรียกว่าเคนา โอ้นี่ดอกมันนี่ เขาว่าดอกมันกินกับไอ้น้ำพริกบ่
ยายยายบอกว่าเอาไปต้มแจ่วแน่หรอวะ
นี่นะ มันแซ่บบ่
ลวกจิ้มพริก
เคยกิน ฮะ
ลวกจิ้มพริก
เคยกินบ่
เคยครับอร่อย
อร่อยนี่
ครับออกขมนิด
อ๋อ นี่ครับต้นเคนาโอ้มันกำลังผลิใบเลยเนาะ
ๆนี่เขาหาปลูกกันนะ
ฮะ
หาปลูกกันจังเลยไอ้แคเนี่ย
เคนาเนี่ยนะ อืม
ก็ไอ้ตรงปั๊มที่เราเติมบ้านถนนใหญ่เขาก็ซื้อมาเออหัวถนน
หัวถนนอยู่ต้นใหญ่ ต้น
เขา
นี่
หากันนะ
แต่ต้น
ต้นซ้ำขนมาเมื่อวานบ่
นี่ต้น สามสี่หาต้น
ต้นใหญ่
ไหนตรงไหน
ปั๊มหัวถนนน่ะแม่
อันนั้นเขาก็ซื้อมาปลูก
ปั๊มไหน
ปั๊มก็ที่เขานู่นเจริญแม่
อันนั้นเขา
ที่เขาทำใหม่นะ ใช่ไหม
ปั๊มเก่าไหม
ตรงไหน
ที่ข้างตะวันตกทางเนี่ย
อ๋อ
ต้นป้ายเล็กอ่ะ
ปั๊มนั้นนะเขาซื้อมาปลูกกันบ่
ครับ
ซื้อมาปลูกนั่นน่ะ
เออเห็น ตะวีถามว่าขายบ่
ไอ้ต้นเฮ้ยกระโดดน้ำ
พี่ถ้าเอาเม็ดมันไปปลูกเขาวะ
อ๋อ
ใช่นี่แหละ
ไอ้นี่เหรอ
ต้นนี่แหละ
เออนี่ถามว่า
ที่อยู่หน้าปั๊มอ่ะสามสี่
เออ
เออแก
ต้น
ต้นอ่ะ
บอกห้าม
ต้นใหญ่ป่ะ
มันใหญ่
แกก็ซื้อมาปลูก
มีต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
อืม
ต้นใหญ่นะแกเอามาซื้อมาปลูกนั่นน่ะ
อืม
โอ้เจอดินแข็งตัวนี้แข็งป่ะ
แข็ง
แข็งกว่าไอ้
แข็งอ่ะ
แข็งกว่าเมื่อวานนี่
นู่นนี่
อันนี้บ่นี่บ่อันนี้มันมาผลมันบ่นี่
มาฝัก
ฝักมันบ่ โอ้ฝักมันใหญ่เนาะ
เพื่อน
ผักมันยาว
เออฝักมันยาวดี
นี่นี่ แล้วก็ออกดอกเรื่อยๆนะเห็นไหมดอก
อืม กำลังออกดอกแล้วนี่
ได้เก็บกินตลอดเลยนี่ตกมา
แล้วนี่เราเอาใบต้องเด็ดใบออกไหมนี่เอาไปปลูก
เด็ดครับ
เด็ดออกหมดเนาะ
ก็รูดรูดออกหาได้ใบนั่นแหละ
รูดใหม่ กิ่งกิ่งก็ตัดแต่ข้างบนใช่ไหม
ต้องตัดจะได้มั้ง
บ่ต้องตัดดอกมันอยู่ถูก
เอออยู่ใกล้มั้งตัดหรอก
ใช่ไหม
สายไฟเนาะ
ตัดดอก รูดแต่ใบเอา
อ๋อรูดแต่ใบเอา
เอาไปทั้งชุดเลย
ไปอยู่หน้าทาง พาไปอยู่หน้าทางเออ
อยู่หน้าทางหมดละ
อยู่ลึกหลายบ่เห็นรถเห็นล่า
อืม
อยากให้ไปเบิ่งสาวอ้อๆนุ่งกางเกงขา
เฮ้ย
สาวเอาอะไรไม่เห็นผู้ชายหล่อๆ
สั้นๆ
เออเขามีลูกมีเต้านะ
เอา โคกมานั่ง
ต้นนี้เอาไปปลูกครับ
กินเหล้ากินเหล้าแล้วก็กินน้ำหวานล้างฟงล้างปาก
โอ้รากไฟเยอะตัวนี้เนาะ ท่านพ่อได้ปลูก
จะพาไปอยู่ในเมืองแล้ว
ปลูกได้แหละ
มันได้ปงมันได้ปงเร็วคืออันหากย่าง
อืม รากฝอยเยอะมาก ต้นนี้ครูอีอยากได้ครับเอาไปปลูกกันเลย มาขอญาติพี่น้องเลยนี่ เสียดายแต่ต้นกระโดนนั่นแหละจิกน้ำนั่นนะโอ้ต้นยังไงเขาตัดออกนั่นนะ
คืออันนี้ไม่ใช่ตรงปั๊มปตทเซเว่นนะต้นใหญ่ติตู
เนี่ย ไหน ต้นไหน
หน้าปตท
ต้นไหน
ต้นนี้
เอออยู่บ้านกวดอ่ะ
ครับ
ครับใช่ อยู่หน้าเซเว่นอ่ะ
ครับ
มีต้นหนึ่ง ต้นสูงๆอ่ะ
ครับ
อืม นี่แหละ
อันนู้นก็เอาไปเลี้ยงได้นะก็โดนนะ
ไหน
นี่นะ
นี่นะ
ก็โดนน้อยเลยนะ
โอ้ โดนหน่อยตัวนี้ใช่ใช่ต้นจิกไหมนี่
นั่นแหละ
จิกน้ำนะ
ครับ เนี่ยต้นนั่นนะ
อืม น้อยเกินเราอยากได้แต่ต้นใหญ่ๆเราไปปุ๊บโตเลยโตทันตาเลยครับ
เอาไปเลี้ยงเอา
<laughs> ไม่ต้องเสียเวลา
ไว้เผื่ออนาคต
ฮะ
ได้
คนที่ไม่เล่นต้นไม้ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าต้นนี้มัน มันมี มีเอ่อ มีราคาแล้วก็มีประโยชน์นะ ต้นเขาเรียกว่าต้นแคนาครับ ผมก็ไม่รู้จักเราก็รู้จักครูเอนี่แหละเขาบอกว่าเขาอยากได้เขาเลยไปถ่ายรูปมาให้ดูครับอยู่ปั๊มปตทบ้านกวด มีอยู่ต้นหนึ่งเคนา บังเอิญมาเล่นบ้านญาติพี่น้องก็เลยเจอครับก็เลยขอ ขอซื้อเขา ต้นนี้ประมาณกี่ปีนี่ ฮะลุง กี่ปีได้
ก็ไม่สันทัดเลย อายุไข
ไม่ต่ำกว่าสิบมันเลยเนาะ
ถึงเหรอ
ฮะ
ถึงเหรอ
ถึง
หอดอก
ฮะ
มันใหญ่ไวเด้
นี่
ครับ มันโตไว้
โอ
ของตะเล็บเอาไปปลูก กี่ปีเองสองปี เท่าเออเท่า
สองปีนะ
ครับ มันใหญ่ไว
อืม
ออกดอกได้กิน
ขนาดไม่ต้องรดต้นรดน้ำรดไรเนาะ
ครับ
ปล่อยธรรมชาติเลยเนาะ
ตอนหาปีหกปีหรอโตเลย
มียาให้มันออกดอกตลอดนะ
อืม
มันเหมือนแค
ก็ดูว่านี่ดอก
แคเรานั่นแหละ
ยังเต็มเลยนะ
อืม
มันจะออกดอกอยู่ตลอด ร่วงให้กินตลอด บางคนเขาก็เอาไปแกงส้ม
โอ้ยายกินกาแฟแล้วเว้ย โอ้ เจอของแท้แล้วครับ ดินขุดยากกับดินดินโพนอีกเนาะ โอ้ เม็นหมูหมูนี่นี่
ดินแข็งแทงลงล่างไม่ได้
พี่เปียกแกอยากได้ไหมต้นเนี้ย แค่นานะ โอ้โหต้องใช้อะไรนะอีเตอร์ ripper ถ้าภาษาแมคโครเขาเรียกว่า ripper ครับ ไออันนี้ภาษาอันนี้เขาเรียกว่าอะไร อีเตอร์เหรอ อีเตอร์ ถ้าแมคโครเขาเรียก ripper ใช้ฟันเดียว เกาดินดาน เอ๊ะใบอ่อนๆมันจิ้มได้ไหมนี่จิ้มน้ำพริกอ่ะ
ไม่รู้ยอดมันใบมันนี่ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ บ่
แต่รู้ว่าดอกกินได้แน่นอน
อ๋อ
มันเคยกินเนาะ
ดอกกินได้ใบก็ต้องกินได้ดิใช่ไหมล่ะ
ไม่แน่
เออเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยนี่นี่นี่มันออกดอกแล้วต้นนี้นี่ นี่ อ๋อมันก็มันออกดอกตามมานี่ต้นนี้
พวกนี้
มันเลยออกดอก
ตามใบเลยต้นนี้
เราก็อย่าคิดว่ามันกินได้ทั้งต้นทั้งเปลือกไม่ใช่
เออ
บางอย่างก็กินหัวมันแต่เม็ดกินก็ไม่ได้อีก
อืม
เหมือนมันแก้วนะ ไปกินเม็ดตายนะมันแก้วอ่ะ
นี่ ตายเลยป่ะ
ถ้า แต่หัวเอาทำไมมันกินได้เอา
แก้วตะเภาเนี่ย แก้วตะเภา
อืม
แต่เม็ดไปกินไม่ได้เขาไปเผากินนะ
น่ะนะ
มันแก้วเลยนะ
ตายนะ ถ้ามันแก้วเรานี่แหละ
มันแก้วตะเภานะ
อ๋อ
ฮะ
เออมันมันแก้ว
มันแก้วมีเม็ดอยู่บ่
นี่มันแก้วตะเภาอ่ะ
อ้าว มันออกมาแล้วมัน
มันแก้วขาวๆนะ
แก่มัน นั่นแหละมันเป็นเม็ดเนาะมันมีฝักเนาะ
เหรอ
เอาไปกินตายเนาะ
โอ้
ไอเราบอกใช่ไหมมัน ต้นหัวทำไมกินได้เลย
เออ
ธรรมดามันก็ต้องกินได้ด้วยกันหมดเนาะ
นั่นแหละ
ก็เหมือนอะไรเงาะนี่เงาะเรากินได้ใช่เปล่าเม็ดมันอะไปเผากินอะ มันจะมันใช่ไหม
เอาพูดไป เดี๋ยวผมไปหาจานชูก่อนเอาบินมาให้จานชูก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ